สวัสดีครับเอ่อเช้านี้ผมมีเรื่องเล่ายามเช้านะครับ มี เอฟ ซี คนหนึ่งนะครับเป็นผู้ค้ำประกันให้กับญาติพี่น้องไปเช่าซื้อเอ่อรถยนต์นะครับปรากฏว่าถึงเวลาแล้วก็ไม่ยอมผ่อนไฟแนนซ์ก็ยึดรถไป นะครับแล้วก็โดนฟ้องนะครับและตัวเองต้องมารับผิดชอบจำนวนหลายแสนบาท นะครับไปคุยกับญาติพี่น้องซึ่งเป็นผู้เช่าซื้อก็ไม่รับผิดชอบก็บอกว่าให้รับผิดชอบไป ไปเอง นะครับผู้ค้ำประกันแค้นมากเป็นญาติพี่น้องกันไม่น่าทำแบบนี้แล้วก็ตัวเองก็ต้องมาชดใช้เงินนะครับและอาจจะต้องโดนยึดบ้านยึดช่อง นะครับก็ดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับไม่จำเป็นก็อย่าไปค้ำประกันให้ถึงแม้จะเป็นญาติพี่น้อง เพราะตอนค้ำประกันก็ปากดีแต่หลังจากนั้นก็เป็นคนไงเนรคุณนะต่อความดีที่ผู้ค้ำประกันได้ค้ำประกันให้นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นอย่าค้ำประกันให้ใครนะครับทางแก้ก็คือต้องใช้หนี้ไปผ่อนชำระหลังจากนั้นก็ไปฟ้องไล่เบี้ยเอาจากผู้เช่าซื้อคลิปนี้ดีมีประโยชน์เป็นอุทาหรณ์นะครับช่วยกันแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ